เจมส์แมดดิสันลงรับใช้ทีมชาติอังกฤษในเกมที่ต้องดวลกับออสเตรเลียในแมตช์อุ่นเครื่องที่ผ่านมาครับใครๆก็รู้ครับว่าเท้าขวาของแข้งรายนี้มันคมกริบขนาดไหนแต่มันก็มีจังหวะหนึ่งในเกมดวลกับออสเตรเลียนี่แหละครับที่แมดดิสันตะบันด้วยขวาเต็มข้อแต่มันดันกลายเป็นมีมล้อเลียนไปทั้งโลกโซเชียลและที่น่าตลกกว่านั้นครับเพราะจุดเริ่มต้นของมีมดังกล่าวคือเจมส์แมดดิสันตัวเขาเองนี่แหละครับหากจะพูดถึงกองกลางที่ร้อนแรงที่สุดณเวลานี้ชื่อของเจมส์แมดดิสันจะต้องอยู่ในใจของใครหลายคนครับเพราะนับตั้งแต่เจ้าตัวย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์เขาก็กดไปแล้วสองลูกพร้อมกับทำได้อีกห้าแอสซิสต์เป็นส่วนหนึ่งที่พาไก่เดือยทองขึ้นมาครองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ครับอย่างไรก็ดีครับคนเราต่อให้เก่งแค่ไหนมันก็มีช็อตพลาดกันได้ครับอย่างเช่นในเกมกระชับมิตรที่ทีมชาติอังกฤษต้องลงพบกับออสเตรเลียมีจังหวะหนึ่งในเกมดังกล่าวครับที่เจมส์แมดดิสันล็อกหลอกผู้เล่นของออสเตรเลียทางกรอบเขตโทษฝั่งซ้ายก่อนจะกดสูตรง้างเท้ายิงแบบที่ตัวเขาถนัดครับแต่ลูกซัดเต็มข้อดังกล่าวดันลอยละลิ้วปิวละล่องออกข้างสนามไปแบบน่าผิดหวังสุดๆครับแต่แม้แมดดิสันจะไม่ได้ประตูจากจังหวะดังกล่าวแต่ตัวเขาก็ได้คอนเทนต์ไปลง TikTok ครับเพราะแมดดิสันได้เอาจังหวะที่น่าผิดหวังของเขามาแต่งว่าลูกยิงลูกนี้ได้ลอยหลุดลิ่วออกไปนอกโลกก่อนที่จะตกลงมาใส่ศีรษะของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนอนอาบแดดครับพร้อมกับใส่แคปชั่นจากวลีสุดเด็ดของเจนาโร กัตทูโซว่าบางครั้งมันก็ดีแต่บางทีมันก็โคตรกากจนถูกใจแฟนบอลโซเชียลและกลายเป็นคลิปที่เรียกเสียงฮาได้ดีที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยแหละครับคลิปไวรัลของเจมส์แมดดิสันน่าจะเข้าวลีที่ว่ากัดตัวเองเนี่ยเจ็บน้อยที่สุดแล้วครับเอาละครับและก่อนจากกันไปขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ